สวัสดีครับ โอ้โหผมมากลับมาครั้งนี้หลังจากที่เราตัดหญ้านะครับทำแนวทางแล้วนะครับผมแล้วก็เอาหญ้าบ้างตอนนี้ดอกดาวกระจายเต็มเลยนะครับแต่ผมไม่รู้จะเอาเพลงอะไรนะครับผม มาเข้ากับบรรยากาศก็เลยคิดถึงอุทยานดอกไม้ซึ่งตัวเองก็ร้องไม่เป็นนะครับแต่อยากเก็บบรรยากาศมากเลย โอเคครับ ชมผักกาจำปาจำปีกุหลาบลาตีพยอมังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกินยี่โทชงโคมนทาสายหยุดเฟืองฟ้าชบาและสร้อยทอง บ้านบุรีสุนขจร ประดูพุทธสอนพระพึงงอนไก่พี่กุลควรปองงามทานตะวันลักเลกาลงประยงพวงทองบ้านชื่นสุขสองพุทธชาติศาสแสง พีชพวงชมพูกาดังงาเลื้อยเคียงคู่ดูสดใสแฉลม โลดสุคน บุญนาคนางแย้ม <laughs> อะไรวะ สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระเพาะพี่เสือแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุทธานกล้วยไม้ ดาวเรืองอันชันยี่หุบมะลิวันและวิไล ชูช่อสวาย เล่าใจในอุทยานอะไรวะ พีชพวงชมพูกาดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมอะไรวะ โลดสุคน บุญนาคนางแย้ม เฮ้สารพีที่ถูกใจ เฮ้เฮ้ งามอุบลจนอะไรวะกระเพาะพี่เสือแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุทธานกล้วยไม้ ดาวเรืองอันชันยี่หุบมะลิวันและวิไล ชูช่อสวัย เล่าใจในอุทยานโอเคครับผมวันนี้ก็มาดูกันนะครับดอกไม้เราสวยงามมากเลยโอ้โห สวัสดีครับ